สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านมาอีกแล้ว พามาเที่ยวนะครับ บรรยากาศน้ำตกเขาอีโต้ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนาะ นี่ครับเส้นทางขึ้น มีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมาทางพี้ก็เลยแวบมาถ่ายคลิปบรรยากาศทางพี้ละ อีสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเบิ่งเส้นทางไปเรื่อยครับ นี่ครับ เขาอีโต้ป่าในเมืองสวนประชารัฐนะครับเนาะ ไปแล้วเส้นทาง ก็สิมีวัดเนาะครับเนาะ วัดถ้ำเขาอีโต้อยู่ทางขวามือนี่นะครับเนาะ เนินพิศวง โอ้ มีหลายอย่างนะครับเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าเทื่อแรกอะ เฮาเคยมา จุดชมวิว 7.700 เมตรนะครับ อ่างเก็บน้ำ ทางไหนเนาะ บ้านเขาอีโต้
ตรงไป
ตรงไปเนาะ อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับเด้อ ตอนนี้ บรรยากาศทางเข้า ว่าแม่นฟีลแถวอยู่แก่งพุ้นละ อยู่น้ำยืน จะแก่งหยังลืมนะครับ ที่มีกุ้งเดินขบวน บรรยากาศฟีลๆ คล้ายๆ กันนะครับเนาะ เข้าทางป่าทางหยัง ธรรมชาติบรรยากาศ
ปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ น้ำตกเขาอีโต้
มานำตามสิรินะครับเนาะ โอ้โห น้ำตกเขาอีโต้
ไม่จะกล้าลง
Watch the Dog ก็หลายนะครับเนาะ ตกเขาอีโต้นะครับ มีนี่แหละครับ เจ้าถิ่นเพิ่นมาต้อนรับนะครับเนาะ หลายแฮงนะครับพี่น้อง Watch the Dog
หน้าประตูเขา
บรรยากาศช่วงนี้ก็ นี่แหละครับน้ำตกพี่น้อง แต่ว่าผมยังบ่ทันพาลงไปดอก มีลูกน้อยนำ ย้านหมานะครับเนาะ ให้ซูมให้เบิ่งบรรยากาศครับ พุ้น น้ำตก นั่นละ เป็นลำธารไหลลงไปนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะ ตอนนี้ก็ยังช่วงเช้าอยู่ บ่ทันมีเด็กน้อย เด็กน้อยว่าซั่น นักท่องเที่ยวมาเด้อครับเด้อ ครับ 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 เดี๋ยวนี้ให้เบิ่งบรรยากาศภายในรถ น้องๆ เอิ้นอ้ายๆ อยู่นี่ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ ทีมงานลูกหลานพยาบาลเด้อนี่ อู้ น้ำ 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 เปียก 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 จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บกันนะ เออ บ่ได้ลงดอกนะครับพี่น้อง โอ้หลายอีหลีเฮามาขั้นแรก น้องๆน้องหมาเพิ่นมาหับหลาย บ่หาลงครับมีลูกน้อย บรรยากาศบ่คุ้นชินกับเพิ่นเนาะย้านเพิ่นสวบย้านเพิ่นกัดถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งมุมกว้างๆส่ำนี้แหล้วเนาะครับเนาะ น้ำตกเขาอีโต้อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็น้องมะลิจามะลินะครับเนาะพามาชมบรรยากาศ อาจสิบ่แม่นแบบ ตรงที่ บ่อนเพิ่นเล่นน้ำและลำธารใหญ่นะครับ พี่น้องนี่บรรยากาศข้างบนซื่อๆนะครับเนาะ มีร้านค้าร้านขายพร้อมเด้อครับ สะดวกสบายทางเขา ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ